เป็นอีกแล้ว จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมพิซซ่า พิซซ่าเอ้ย ผับตาขยิบขยิบ ใช่มันเป็นอย่างเที่ยวแต่เป็น เที่ยวแต่สักเที่ยวแต่เป็นอยู่ หูอยู่ว่ามันคาคอจะไปกินเห็ดอีหยัง กินข้าวกับคาคอบ่ มาตัวนี้บ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ย ผับตาขยิบขยิบอยู่ น่ะ ก็คืนอีกเลย บ่ลอย
จักยังจักอย่างนี้ฮะมันสักลง
จักหยำยังละสักลง น้องบูมว่าแม่มาเป็นอีหยังสักอีกแล้ว ลูกมาน้องลูก อาการแปลกๆนะ กินคือบ่มีแขวนี่กินมีแต่ให้ติดคอ
ยาเบิ่งไงพิซซ่าเป็นไง
ไม่ใช่ไฮ
ฮะเด เศร้าเลย โอ้ยคือขาวแต่นี่ สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ
ลาเบ
วันนี้เคยเท่า เท่าที่ สวยกันอันอันนี้นะตกแต่งงาไม้โอ้ยเฮ้ยเอาออกมาอีกเฮ้ยอันนี้นะห้องข่อยนี่
ยัง
อืมขู่อันนี้ก่อน เอาบางครั้ง
อ๋อเหลือไม่เป็นไร
ให้ห้านต้นคูนลงพี่น้องมันมันใหญ่ไว้มันอันน่ะไว้มันไป มันไปไก่สายไฟ เที่ยวแต่ขึ้นห้านแล้วก็เลย ตัดลงซาบัน ให้เท่าเพิ่นมาแต่สาวๆเพิ่นเนาะแต่สาวเบากลับกะซอย แต่ว่าเบากลับกับไปเลยสงสัยไปธุระ แล้วแต่เคยเท่ากับเบาที่ซอยกัน แค่เฒ่าก็ตื่นแต่เด็กๆหาปลูกต้นไม้ ต้นหมักม่วง หมักม่วงหมักไผ่หมากอีสังเพิ่น หลายสิ่งหลายอย่างตัวซื้อมาแล้วเนาะพี่น้องปลูกแล้วอยู่หลังบ้านนี่ สาวแพงก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เลยบ่ได้ วิดีโอให้เบิ่งเนาะ มาวิดีโอทันแต่นี่แหละงานเพิ่น สาวแพงก็สิยัดเสื้อพี่น้องสิยัดเสื้ออีกแล้วบ่ทันแล้ว หยัดหากะแล้วสองเครือ สองเครือหรือสามเครือสามเครือแล้วเนาะเฮ้ย ยังอีกสามเครือนี่สิเบิด เป็นเสือเก่ามารีไซเคิลใหม่พี่น้อง นี่ มีแต่ หนูกัด หนูกัดกับ แถบมันเปื่อยพี่น้อง ขาดน้อยเดียวแต่ว่าหนูกัดก็เลยเปื่อย สาวแพงซื้อตู้ใหม่พี่น้องเอ้ย คันบ่ได้ตู้ใส่คือสิบ่หยัด สาวแพงว่าหยัดไปกับหนูกัดคือเก่าก็เลยบ่หยัดบัดมื้อน่ะบัดโชคดีมีเขาเจ้ามาเลาะขายตู้ก็เลยซื้อตู้ เอาต้นไม้ออก ต้นคูณ ห่านออกเหลืออัน เหลือแต่ตอให้มันป่งใหม่พี่น้อง คันเฮาเอาอันป้าไว้มันก็งาได้ที่มันไปไก่สายไฟเฮาก็ขึ้นฮ้อนก็ได้แต่ว่าอัน อยากฮ้อนลงเนาะ ฮ้อนลงให้มันต่ำกว่าเก่า แล้วก็ซาแพงก็ ฮ้อนงาลำไยต้นนี้เพราะว่า ตายปะต้นพี่น้องเอ้ย ดวงเจาะ เฮ้ยเท้า โตอัน เท้า คืนเองลืมบอกให้โตอันน่ะเนาะเอาใบไม้ลงแต่อันช่างกะซีไปแล้วสิให้เคยเถาขึ้นดอก
เออเป็นแนวโลกบ่ยากดอก
สิเอาลงทางได้งาใหม่นะ
ห่วยห้องนอกกูแล้ว
แม่นบ่
ดึงว่าดึงว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชือกดึงบ่
เฮ้ย
เด้ปากหนามไว้อยู่
เฮ้ยเบิ่งบอสเด้อเฮ้ย มันมันลงนะบึ่มแล้วได้อหาเอาบ่ทันเด้อ
มาเฮาบากเฮาบากหนานี่เฮาเฮาปากหุ่นเลยได้บัด
พี่พี่ มาอยู่พี่มา งาไม้สิลง
ทั้งคนทั้งเดียว
เจ้าน่ะอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลางาไม้ทับเห็นอะไร มุนเอแยะ อืม ไปไปหาอาบน้ำไปมุมมุม
ขม่าด้วยค่ะ
ป้าเมาแซดบอกแล้วสิมาน้ำลัง อาหารเกิดพี่น้อง
เป็นเกิดเลย
คนมึงดูยังสิแซ่บบ่เองว่ามันบ่อยากเผ็ด
มีอย่างหนึ่งเสียงเดี๋ยวนี้
เงียงแนวห้องมันเงียง
อื
ยัง
ม
เอ๊ะ
ยังไง
ได้
หางปลา
หางป่า
เอ๊ะ
มันขาดลง
เอ้ย
มันกะลง
มันยังร้อนอยู่เลยค่ะ
ร้อน
ไปโทษเลย
โอ้ยบ่เป็นตา บ่เป็นตาสิแซ่บปานใดมันบ่เผ็ดเองเบิ่งเองซิมก็มันบ่เผ็ด เองมักเผ็ดเผ็ด บ่ได้ตำใส่อีกเนาะ เผื่อไล่คนไหมกินโลด ถ้ามีมักพริกดิบยังว่ากัดกะปิ มามาพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาป่า
สวัสดีมาพี่น้องสวัสดีทหาร
น้ำน้ำยาป่าเด้อเด้อบ่แม่นน้ำกะทิเด้อ
น้ำเปล่า ไปทางเด้อ
เบิ้นได้เบิ้นได้ คนเอาก้นมาแน่
นึกน้องกินน้ำกันเด้อ
ตอนตอนคิงตอนยังมันอยู่ก้น คนเอาเฮ้ย กันอยากคิงกับคนเอาอยู่ก้นมัน คนหาหมักพริกโอ้ย
มันได้ยินว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดนะก็อยากจี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดจากบาทนะ
อืม
มาน่ะแม่ทีบ
เต็มเด้อให้
มาตักเอาน้ำมันเด้อ
ก็กระถั่วให้กันเลย
อืม
กินถ้วยมันจังขาด
กินจานหมดแล้ว
อะไรแมวตัวนี้กูอมแมวตัวนี้ว่ามันยังแหลมมาอยู่
งัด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 ดนดนได้กินเธอหนึ่งได้นี่นะ ข่อยตั้มอยู่ได้เฮ้ย
เด้อมาพี่น้องกินขอบคุณกันเด้อ
ดนดนจากได้กินซีมือสาวแพงเธอหนึ่ง
โดนๆกินทีหนึ่ง
ข้าตลาดน้อยเนี่ยบ่ว่าดอกเขาแหลนคู่มือเนาะ
โดนๆนานๆที่นะ ก็เลยงัดจักบาท
เบิ้ลเด้อใครไม่อิ่ม วันนี้แม่ค้าหวย กับคนถือหวยนะเลี้ยง สาวถีบ
ถ้าจีบบ่
สาวถีบกับสาวแพงหารกันสองคน
โอ้ อ้าวขอให้รวยๆเฮงๆเด้อถูกหวยถูกงวดเด้อสาวแพงกับสาวจีบขายดีเด้อบั่นหวยก็ได้
สาธุ เฮ้ยมือแรงซื้ออีกเฮ้ย
สิ่งที่ต้องการวะ
<laughs> เมื่อวานนี่ถือเลขไทยพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าซื้อน้อยน้อยซื้อห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาท
ก็ยังดีเลยถือ หาหาคุณหาบ่
ห้าบาท เอาซื้อเป็นเงินกีบ ถือห้าพันกีบนะ
โอ้
ห้าบาทปลายเนาะเฮ้ยเขาสิว่าสิบบาทสิบบาทมันบัดหกพันเลย กระเทินน่ะนะสี่บาทปลายฮะ
แปดบาทมันบ่ ถึงแปดบาทเลยมั้ง
อืมประมาณนั่นแหละ
ห้าบาทก็สาม ห้าบาทก็สามพัน
ประมาณเจ็ดแปดประมาณ ห้าบาทหก หกบาทเจ็ดบาทนี่แหละห้าพันกีบ
บ่สิบบาททำบ่
หกหา สามสิบ
ไม่ได้ถูกแปดบาท สองบาทแค่นั้น
ถือแปดบาทบ่ ถือแปดบาทพี่น้องเอ้ย สิฮอดสิบบาทกับบ่ฮอดเนาะได้แปดบาท <laughs> ซื้อเป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ย เสียดายใส่น้อยจะแม่นมานทั้งบนทั้งล่าง
เอาสิเบิร์ดต้นใหม่ ขายดีเนาะ เอาไปปลูก เอาไปปลูกเลย
ปลูก
ที่ว่าขายดี
เคยถามเอาไปปลูกเสานี่หาหกต้น
เขาทำแห่งโทนั้นไหมโทใหญ่ปะ
สาวถีบว่าต้นไม้เจ้าคล้ายๆดีนะแต่ว่าเอ้ยปลูกเมื่อเช้านี่
มาละมือว่าหายไปตลอด
อ่าเคยถามเอาไปปลูกสิเบิดแล้ว
เอามาซื้อไปเรื่อยเดี๋ยวเจ้าของบริปลูก ไปปลูกก่อน
โอ้ยฮะละหายขายดีฮะ เดือนหนึ่งได้ขายต้นหนึ่งไปแล้ว
พอดีใหญ่ เอาอีกแล้วแต่ผมไม่ทานนะ
ฮะ
มาขอบคุณเงิน
อะไรแม่ต้นบางนี้
เช่นก่อนนะ
เอาได้บ่เอาแล้วไปปลูกอีกละ
นาเด้ยังต้นหนึ่ง ต้นตัวได้ให้บางมีนะร้อยเท่าไดร้อยเศร้า
เอ้ยระหว่างมือนะแปดสิบบาท
บ่ถึงหอดทุน
บาท
มา
อยู่อันอยู่อันทางดำเขาขายต้นละแสนหา แสนห้าสิบนะ สามร้อยกว่าบาท
และสามสิบห้านะ
อืม ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องน้ำลายแตกหิวเขา
สิเบิร์ดแล้วทางนี้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพบกันคลิปหน้าสบายดี